เจอกันเหมือนเดิมครับงานนี้
อืม
มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาเปิด24ชั่วโมงก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
จริงหรือเปล่า
จริงเปล่าลูกโน่นดูป้ายเขาบอกเลยอร่อยที่สุด
ไม่จริงนะ ในโลกพระจันทร์
ในโลกพระจันทร์ ในโลกพระจันทร์นี่ก็คือแบบกลางคืนนี่
คอนเซ็ปต์
เขานี่เลยนะ
อืม
แบบว่าขายตอนกลางคืนไง
อืม
ก็อร่อยในโลกพระจันทร์ งานนี้
อืม
ต้องไปลองไป
โอเค
อร่อยจริงไหมในโลกพระจันทร์
จะมาหลายรอบแล้วนะร้านนี้
จะมาหลายรอบแล้ว
ทำไมถึงไม่ได้มา
ฮะ
ผ่านเฉย
ผ่านมาแต่วันนี้ ได้มาลองแล้วแหละ เนื้อตุ๋น24ชั่วโมง ไปครับ
ๆอืม
ครับ ตรงไหนดีตรงไหนวะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้
ตรงไหน
ตรงข้างในดีกว่าเย็นๆนี่ไงบอย
มุม เป็นเพื่อนกันเรา
เออเธอไปฝั่งนู้นเลย
ตรงนี้ว่ะ
อืม
โหเมื่อกี้เดินผ่านหม้อ
หอมมาก
ได้กลิ่
โอ้ยนี่หม้อไฟเนื้อตุ๋นน่ากินมาก
นหอมมาเลย มีหม้อไฟด้วยเหรอ
นี่ไงมันมีแบบว่า
โอ้ยมีหลายอย่างหลายเมนูนี่ไง
เหมือนหม้อไฟอ่ะ
นี่ไง
อืม
เมนู
ยอด
เอ้ยเล่นก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เอาบะหมี่ดีกว่า
เอาอะไรนะ
มันต้องมีแห้งแล้วก็ต้องมีน้ำ เอ้ยก็มีไก่ด้วยนะ
ไก่อะไรเตี๋ยวไก่
เตี๋ยวไก่ อย่าเล่นหม้อไฟอ่ะ
กินไม่หมดหรือเปล่าก็ได้อยู่นะกิน
จะไม่หมดเอาอะดิเอาเป็นนี่ดีกว่าก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะ
เยอะไหมอ่ะ หม้อไฟนี่หม้อเท่าไหร่คะ
300 บาทพี่
ไม่มีหม้อเล็กเหรอ
โรงแรมไม่มีครับมันมีแบบไซส์เดียว
เป็นหม้อไฟแล้วก็มีเส้นเหรอ
กินไม่หมด
เส้นนี่ต้องสั่งแยกพี่ถ้วยละ 10
อ๋อเป็นหม้อไฟประมาณแบบว่ากินกับข้าว
อืม
มีข้าวเปล่ามีเส้นลวกพี่
เอาวันนี้ดีกว่า บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งพิเศษธรรมดาพี่
เอาธรรมดาครับ
ธรรมดา
อยากกินแห้งเหมือนกัน
ก็เอาแห้งมาสองเลย
อืม
แล้วก็น้ำมาหนึ่งไป
ฉันไม่กินแล้วนะเธอจะกินน้ำเหรอ
แล้วก็เล็กน้ำอีกหนึ่ง
และน้ำอีกหนึ่งเป็นธรรมดาเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ต้องสาร
ค่ะ
ธรรมดาครับ
ไม่กินหม้อไฟไปเลย
อร่อยที่สุดในโลกพระจันทร์บอกแล้วยังไง ไป
เที่ยวน้ำดื่มไหมมีชาชาโอเลี้ยงน้ำแก้วหวยลำไยชาดา
อะไร
เอาน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าดีกว่าครับ
เปล่า
ครับ
ขวดหนึ่งนั่นแค่สองนะพี่เนาะ
ครับ
อืมอันนี้ก็น่ากินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคราวหน้า
อันนี้ถ้าเอากลับบ้านมีถ้วยโฟมให้ปะ
มีพี่
ซื้อไปฝาก ชีสซี่
ดูดิ
โอเคค่ะ
แค่นี้
เมนูเยอะเนี่ย เยอะนะ เยอะ บอกเลย จัดไป3อย่าง
จริงๆถ้าเราเอาเกาเหลาก็หมดนะ น่าลองเกาเหลานะ
อยากกินเส้นเขาไหม
ก็สั่งเส้นเพิ่ม
แบบกินน้ำไม่ต้องกินกับข้าว ไปสั่งไปละ3อย่าง
โอเคเดี๋ยวรอก่อน
มาครับ วันนี้กินเส้นเหมือนเดิมอีกแล้ว นี่
โหทำไมชามยักษ์จัง
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ชื่อร้านแม่ประคำนะ เขาเปิด24ชั่วโมง
เหรอไม่รู้เลย
ชื่อแม่ประคำไปดูมา แล้วดูเด็ โอ้เยอะ80ไอเราก็นึกว่านิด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 หน่อยหน่อยนะ มาอันนี้เยอะเลย ลองน้ำก่อน
อันนี้น้ำเหรอเล็กน้ำเหรอ
สั่งเล็กน้ำไปกับบะหมี่แห้ง
โอเค
น้ำ กลิ่นหอมเนื้อกลิ่นเนื้อขึ้นมาตีจมูก
ข้างใน
โอ้ยร้อนว่ะ โอ้ได้ ไปกินนี้เดี๋ยวขอแบบ
ขนาดนั่งอยู่นี่ยังได้กลิ่นเลยน้ำซุป
กินเดินเข้ามาเมื่อกี้ กลิ่นเนื้อไอ้กินน้ำซุปตีจมูกอะ
น้ำซุป
เดี๋ยวขอแบบ ไม่ต้องปรุงก่อน สั่งเล็กน้ำไป ตอนแรกว่าจะกินแห้งก่อนแล้วมากินน้ำไม่ได้แล้วเดี๋ยวอืดเดี๋ยวเส้นอืด
ยอดมากเลยบอย โอ้
เฮ้ย เหนียวนุ่ม ได้เรื่องได้เรื่อง
อันนี้แห้ง บะหมี่แห้งเหรอ
มีแห้งมีแห้ง
ฉันจะกินหมดไหมเนี่ย ทำไมมันมาโหฬารใหญ่โต
และเมื่อกี้สั่งมา3ถ้วยด้วยไม่ดูกำลังเลย
ดูดิ แล้วตอนแรกชวนกินอะไรนะเกาเหลาไม่เอาไม่เอากลัวกินไม่หมด
ตัวกินไม่หมด ดูดิอันนี้ไม่ดูกำลังเลย เดี๋ยว ขอพริกน้ำก่อนนะ เฮ้ยแต่น้ำเขานี่ออกเค็มๆนิดนึงแหละเมื่อกี้ชิมไป เค็มๆมีหวานหน่อย
อร่อยนะมันออกหวานๆด้วย
เขาเปิด24ชั่วโมงจริงไหม
จริง
เนี่ย แสดงว่า
นั้นเขาจะเขียนเรา
หม้อไม่ต้องพักกันเลยอะ
น่าจะมีหลายกะนะ
นะ น่าจะมีหลายกาอยู่ก็เขาบอกแล้วว่า
บอยฉันว่าเขาลืมแห้งอีกชามหนึ่งไม่ต้องถามหรอกเนาะ มันเยอะแล้ว
น่าจะไม่ลืมนะ
ไม่ลืมก็ต้องมาแล้วนี่
ไม่เป็นไร โอ้โหปรุงแล้วเดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อยเวลาปรุงแล้ว ชามใหญ่แต่ข้างใน เยอะนะ
มาก
80เฮ้ย80นี่ราคาพอดีไม่แพงอันเนี้ย
เยอะ
ให้เยอะด้วย
ใช่ใช่
ปรุงแล้วครับ
ไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ น้ำซุปเขาอร่อย
โอ้ย ใส่น้ำต้มเข้าไปเมื่อกี้ กับพริก เอาเรื่องเลย นี่อะไรเนี่ย โอ้โหดูชิ้นเด็ เป้งเป้ง
ใหญ่โตมาก
ชิ้นเป้งเป้ง
โอ้โหจะปะ จะเลยเหรอ
จะ ขอนี่หน่อยเดี๋ยว
เอาอะไรแห้งเหรอ
ขอลองบะหมี่เหรอ ดูบะหมี่ เฮ้ย เส้นเล็กๆกันนะ เส้นเล็กๆ
ทำโตๆเลย
เฮ้ย เหนียวนุ่มเลย เส้นเล็กด้วยนะ
เล็กน่ากินมาก
เออบะหมี่เส้นเล็กๆนี้อร่อยนะเนี่ย โอ้
เป็นไง ลวกดีไหม
สุดอะ
ลวกดีปะ
ลูกดีเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มเลยเหรอ
ไม่ต้องพูดถึงรสชาติเลยว่ะ สอบผ่าน
อุ้ยถึงว่า
ดูนะ
อืม
เนื้อสด
อืม
ได้ไหม
อร่อยมาก
เส้นนุ่มเลยนะ
โดนเลยว่ะ
เออ ดูน้ำซุปร้อนๆเนี่ย
โอ้ เด็ดว่ะ
เจอแห้งนี่ไม่ต้องปรุงเลย
อืม
เขาใส่ไอ้นั่นมันให้เลย ซีอิ๊วดำด้วยนะ ครบเลย
อร่อย
ถ้าเติมพริกสักหน่อยนะ น้ำส้มสักนิด
เติมพริกเออ
โอ้ เข้าเครื่องเข้าเครื่อง
The best เลยอ่ะบอกให้
เฮ้ย เยอะว่ะ คิดว่าจะน้อย
เยอะมาก ยังไม่เอาค่ะ
เนี่ย
เอ็นโอ้โห
ดูเอ็
อะไรเขาเรียกอะไร
นแก้ว
เอ็นแก้วนี้เขาทำมาจากอะไรนะ
ชิ้นโคตรใหญ่ เอ็นแก้ว
มันคือส่วนไหนของวัวนะ
โอ้ยเอ็นมันไงตรงเอ็นมันไง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวขอลองเอ็นหน่อยนะ ว่าเหนียวนุ่มไหม
นุ่มเลยแหละดูแล้วอ่ะ
ไม่เหนียว
ดูก็รู้แล้วเปื่อยขนาดนั้น
นุ่มเลยอะ ละลายในปากอะ ไม่ต้องเคี้ยวมาก นุ่มเลย
เส้นเขาอร่อยว่ะ
แล้วแต่บะหมี่ก็โอเค
อืม อืม อร่อยมาก
ได้ป่ะบะหมี่
ได้เลยแหละ
ขอลองทีดิบะหมี่ ขอซัดบะหมี่ทีดิ
ไม่ให้กินฉันบอกแล้วว่าเขาลืม
ข้องใจ หรือไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้หมดก่อน บะหมี่โดนเลย
ชามใหญ่เลย
บะหมี่โดนเลยป่ะ
ชอบอ่ะ ต้องมาซ้ำว่ะอร่อยบอยนี่
เนื้อไง
เหมือนเนื้อสไลด์เลยอ่ะ
เออเนี่ย
อืม
เนื้อสดแบบสไลด์ป่ะ
อืม เนื้อคือแบบไม่เหนียวอ่ะ คือมันไม่ได้ชิ้นใหญ่
เนื้อนุ่มไหม อืม นุ่มๆเลย
อืม จะบอกว่า บางร้านชิ้นใหญ่ใช่ปะ
บางร้านชิ้นใหญ่จะบางร้านก็จะเหนียวเหนียว
เออ
แล้วแต่
ไม่
สูตรใครสูตรมัน
ถ้าชิ้นใหญ่อ่ะมันจะแบบกินยากอ่ะ
ก็กินยากเออมันเหนียวไงใช่ไหม
ปวดฟัน
อาจจะทำให้ฟันเรามีปัญหาได้
อืม อืม
โคตรดี
อร่อยอร่อย สมคำล่ำลือว่ะ
เขาเปิดหม้อไม่มีปิดอ่ะ24 ชั่วโมงอ่ะ ตุ๋นตลอดอ่ะคิดดูเลย
เออ โห
น้ำซุปก็หวานเลยนะ หวานนิดๆติดเค็ม
หมดแล้วอ่ะไหนบอกกินไม่หมดหมดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เธอแย่งฉันกินหมดเลยอ่ะ
กินไปนานแล้วยังไม่ยุบ เยอะจริง เอ้ยขอกินเครื่องในนะ
แต่ แต่เหมือนน้ำมันเยอะนะ
เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินเครื่องในเท่าไหร่
ตับตับตับ ตับปะ
เออถ้าเครื่องในพวกเครื่องในงัวไม่ค่อยกินเท่าไหร่
ฉันก็ไม่กินนะ
เดี๋ยวขอลองอ่ะ
นะ
นุ่มๆก็ อร่อยอยู่
อืม
ดูเนื้อไป ดูเนื้อไป
น่าจะไม่เหนียวก็นะ อืม
เออว่ะ
เหนียวไหม
ไม่มีเหนียวนุ่มเลย
อืม ไม่เหนียวละลายในปากอ่ะ
อืม
กินไปก็แบบว่า
แสดงว่าเขาตุ๋น24 ชั่วโมงนะ
อืม
24นี่คือไม่ต้องพักหม้อนะ รันไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันเลยป่ะวะฮะ
อ่าฮะ
ง่ายใช่ป่ะ
ใช่ มันก็เลยนุ่มเนาะ
เออก็24 ชั่วโมงนี่คือไม่ต้องหยุดกันเลยนะเปิดตลอดอ่ะ
อืม
ไม่มีหยุดอ่ะไม่มีปิดร้านอ่ะนะ
แต่ถ้าตุ๋นไว้มากๆมันก็เละนะ
เขาต้องมีสูตรเขาสิ
ใช่หมายถึงไง
แต่น้ำนี่เข้าเครื่องเลยบอกเลย
แต่อันนี้มันไม่เละไง
เขาตุ๋นไว้แล้วแล้วเขาไอ้นี่ไว้
ก็ออกนะ
อืม
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
แต่ได้กินบะหมี่เลยนะโดนเลย อันนี้ไปเล่นเล็กไง
เออ เห็นไหมไม่ได้อีกหนึ่งชาม
ไม่เป็นไร
อ่ะ ดูว่าทำไม
เขาเห็นว่ามันเยอะแล้ว
มันมาสองคน
อืม
สั่งอะไรสามเขาก็เลยนึกว่าสั่งสอง
เขาเลยบอกว่า มันกินไม่หมดแน่มันกินไม่หมด
อืม
ดูเด็กก็จริงอ่ะเยอะจริงอ่ะ
ชามมันใหญ่
ไม่ได้ชามใหญ่อย่างเดียวนะ ข้างในเยอะด้วย
ใช่ อุ้ยร้านนี้ต้องแบบว่า พาเพื่อนๆมากินนะ
ต้องลองอ่ะให้เพื่อนๆมากินอ่ะเพราะคนที่ไต่เนื้อ
ว้าว ว้าว ไหนบอกว้าวเลย
ว้าว ว้าวบอกเลย
อันนี้คิดถึงเลยอะคิดถึงเพื่อนเลย
ว้าวนะไม่ใช่ว้าวครับว้าว
เฮ้ยแต่ว้าวจริงนะว้าวจริง
ไก่เนื้อพลาดไม่ได้อะบอกเลย ต้องมาลอง
ไม่เอาค่ะ
เฮ้ยพริกเอาเรื่องว่ะ
อืม
พริกเอาเรื่องแล้ว
เราบอกว่า
ปะเกนแตกแล้วเนี่ย ร้อน
บอย รอบหน้าเรามาซ้ำไอ้นี่ดีกว่าเอาเป็นเกาเหลาอะหม้อไฟอะ
เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสได้มาซ้ำอีกเดี๋ยวจะมากินหม้อไฟ
เดี๋ยวมาทำหม้อไฟให้เพื่อนๆดู
ให้ดู ครั้งหน้า EP หน้าไม่ใช่ EP หน้า ถ้ามีโอกาสได้มาอีกจะมาซ้ำอีก
มาดิของอร่อยขนาดนี้เราต้องกลับมาดิ
นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาทำเกี่ยวกับกินหม้อไฟ
อืม
ให้เพื่อนๆดูดีกว่าเผื่อใครอยากกินหม้อไฟ
ใช่ อืม
ครั้งหน้า
อร่อย อืม
ครั้งนี้กินเส้นให้ดูก่อน เดี๋ยวจะเก็บงานแล้ว จะเริ่มเก็บงานแล้ว
ด้วยกัน ใกล้หมดละ
ไปหมดแล้ว
ไม่เอาเหรอ
ดูแล้วว่าน่าจะไม่ไหว
เมื่อกี้เห็นสั่งเบิ้ลสอง
โอเคสั่งไปสอง แต่เขาก็ไม่ได้ทำมา สามชามที่เราสั่ง เขาเห็นว่ามันเยอะแล้ว เดี๋ยวบอกพิกัดดีกว่า ร้านเขาอยู่แถวแพร่กษา เดี๋ยวเส้นแพร่กษานะ
อืม
เขาเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แม่อะไรอะ
ปลาคำเหรอ
แม่ประคำอ่ะ
ไม่รู้
น่าใช่น่าจะเป็นชื่อแม่ประคำเขาเปิด24 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ใช่แม่ปลาคำ
ป้ายสีเหลืองๆเลยอยู่ริมทาง บอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง โคตรดีอ่ะ
สโลแกนอร่อยที่สุดในโลกพระจันทร์
สโลแกนร้านเขาอร่อยที่สุดในโลกพระจันทร์ อร่อยจริงโคตรโดนต้องมาลอง EP หน้าติดตามพวกเราว่าเราจะไปกินที่ไหน EP นี้ แค่นี้พอนะ
ได้ได้
ไปแล้วเราเจอกัน EP หน้าครับ
เดี๋ยวขอกินต่อก่อนนะยังไม่หมดเลย
ไปครับ ไปครับ
เนื้อตุ๋น
เท่าไหร่
254 บาท
250 254 บาท อันนี้เปิดแบบทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
ทั้งปีเลยครับ
ไม่มีปิดเลย ไม่มีปิดเปิดตลอดเลย
เปิด 24 ชั่วโมงเลย
เปิด24 ชั่วโมง
โหอย่าง
มาพี่
ค่ะ
นี่มาใหม่
ค่ะ โอ้
เรียบร้อยครับ สองภาพ โอ้ดูต้มดูตุ๋นกันเลย
เดือดเดือดเลยอะบอยผุดๆเลย
ไม่ครับไม่มีปิดไม่มีปิดหม้อ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง